ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีการนำจิตอาสาได้ร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาดเฉลิมพระเกียรตินะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 ครับ นายชลธี ยังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นประธานนำจิตอาสา 904 จิตอาสาจังหวัดอุบลราชธานี ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง ของหน่วยงานต่างๆ ในศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีครับ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งตรงกับวันที่ 3 มิถุนายน 2566 กิจกรรมของจิตอาสาเทื่อนี้ครับ ประกอบไปด้วยนะครับ ในการปรับปรุงนะครับ ปรับภูมิทัศน์ภายในศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี การทำความสะอาด การกวาดพื้น เก็บขยะมูลฝอย ตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งไม้ ปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยนะครับ รวมทั้งเป็นการร่วมความสมานสามัคคีของคนไทยทุกคน ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญ เกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรนั่นเองครับ
ครับ